ชีวประวัติ พระกุลเชฏโฐ หลวงปู่จวน ตอน พรรษาที่ 27 ถึง 38 พุทธศักราช 2512 ถึง 2523 จำพรรษาที่ภูทอก วัดเจติยาคีรีวิหาร อำเภอบึงกาฬ ปีแรกที่จำพรรษาที่ภูทอกนี้มีพระ3 องค์ ผ้าขาวน้อย2 องค์ ปลูกกระต๊อบชั่วคราว พออาศัยได้4 หลัง ทุกองค์ต่างพากันบำเพ็ญความเพียรอย่างเต็มที่ เวลาพลบค่ำ ข้าพเจ้าก็ปีนขึ้นไปบนเขา เอาผ้ามัดเอว แล้วก็ปีนขึ้นตามเครือเขาเถาวัลย์ ตามรากไม้ ขึ้นไปนอนอยู่บนชั้นที่5 ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นถ้ำวิหารพระ สมัยนั้นยังเป็นป่าทึบ มีต้นไม้ขึ้นอย่างหนาแน่น เป็นถ้ำที่อาศัยของสัตว์ป่า มีเลียงผาเป็นต้น ในระหว่างกลางพรรษาที่ 27 ได้พาญาติโยมทำบันไดขึ้นเขาชั้นที่ 5 และชั้นที่ 6 จนสำเร็จ ทำอยู่ประมาณ2 เดือนกับ 10 วัน จึงเสร็จเรียบร้อย ทำให้ไม่ต้องอาศัยรากไม้เถาวัลย์อีกต่อไป การสร้างบันไดนี้สำเร็จในกลางพรรษา อาศัยศรัทธาญาติโยมและชาวบ้านใกล้เคียง ช่วยกันคนละเล็กละน้อย ช่วยกำลังแรง ส่วนกำลังทรัพย์ไม่มี เพราะเขาเป็นคนยากคนจน เป็นคนชนบท ไม่มีรายได้ มีแต่กำลังศรัทธา ความเชื่อถือในบุญกุศล ศรัทธาฝังอยู่ในใจของเขา ทุกข์ยากอย่างไร เขาก็อุตส่าห์มาช่วยการงานของวัดอยู่ตลอดพรรษา ด้วยน้ำพักน้ำแรงดังนี้ มาอยู่ภูทอกปีแรก ถ้าไม่อดทนจริงๆ ก็อยู่ไม่ได้ อดอยากข้าวปลาอาหาร พระเณรเจ็บป่วยเป็นไข้ป่า ไม่มียาจะฉัน นับว่าลำบากมากทีเดียว กลางพรรษาปี 2512 ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกนี้ ข้าพเจ้าได้เกิดสุบินนิมิตว่า ข้าพเจ้าได้ไปบิณฑบาตที่ภูทอกใหญ่ตามหน้าผา ข้าพเจ้าได้ครองผ้าห่มผ้าเป็นปริมณฑล แล้วก็สะพายบาตรอุ้มบาตรเดินเลียบไปตามหน้าผา อ้อมไปเรื่อยๆ เห็นแต่บานหน้าต่างปิด ตามหน้าผามองไม่เห็นคนเลย ข้าพเจ้าเดินอ้อมไปอ้อมไป เลยไปหยุดยืนรำพึงอยู่ เอ๊ะ ทำไมมีแต่หน้าต่างปิด ไม่เห็นคนออกมาใส่บาตรเลย รำพึงอยู่อึดใจหนึ่ง ก็เห็นคนเปิดหน้าต่างออกมาใส่บาตรข้าพเจ้า